สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ วันนี้ก็อยู่ที่อูเซียเบียครับ อยู่กับสเตอร์ดินดวน โอ้โห วันนี้รู้ไหม พี่เก่งนี่อยากมามากเลย <laughs> ก็วนก็วายอยากมามากเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ไอ้ที่เขาอยากมาเนี่ยเพราะอะไร เดี๋ยวพาไปดู นี่ พาไปดูครับ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนมานี่
ฮะ
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีไปทางทีมงาน
นี่ ได้ยินในเสียงเลย
เขาสัมภาษณ์กันไปเมื่อกี้นี้
เอ้ย
แกในรถด้วย
มามาพี่มานั่ง
เว้ยโทรศัพท์ผมอยู่ด้วยเลย
นี่นี่แก้วผมนี่
คุณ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 
เยอะเลยว่ะ แล้วเล่นไปบ่ได้ใส่ปลายมันยังหอนเนาะ
ปลาเราได้อะไรกินข้าวครับสวัสดีครับ
มา
โอ้แสบบ่แสบบ่
มา ยิ้มแล้วพี่ลูกว่าไง
อิ่มแล้วบ่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกะ
โอ้ยอิ่มเร็วแท้
คนเดียวว่าได้กินอยู่ใส่เล่งหัวเล่งหากจะได้พูดนี่มามานั่งกินเขา ลูกเราลูกเขาลูก
กูว่ากูบวกดังกันอยู่ว่าไปกลับมาแล้วว่าบวชปานเลย
โอ้ซอยจุไหม
เปลี่ยนไปกินตะบูใหม่
ใช่ป่ะ
โอ้ซอยจุไหม
แล้วจุ
แสบบ่
ก้อยก็มี
เอาเลยครับ
เกี่ยวใจ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ออมออมอยู่อยู่ในหม้อเต็มอยู่
เดี๋ยวนี้ปะ
ซอยจุบ่ค่อยถนัดครับ
นี่เดี๋ยวต้ม ต้มกอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจเนนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
อันนี้ช่องไหนคะ
เร็วจังเลย โอ้ผมขับออกมาจาก
นี่นี่มารอกันนานหรือยังครับเนี่ย
เอาจริงไหม
มารอตั้งแต่ตอนกลางวัน
เราตั้งแต่สามโมงเย็นน่ะ
นี่นะ โอ้
เป็นสิบคลิปกับ
ตาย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 
รอพี่เก่งคนเดียวอ่ะ
อันนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเนี่ย
ตอนที่โทรไปถามใช่ไหม
เออ
ผมดูคลิปเตียตินดูอยู่ ผมเห็นรถรถกู้ภัยแวบแวบแวบรถผมกอกลับเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
ไปไปไป
ไปไปไปอุ้ยน่าสงสารมากเลยอ่ะ
อุตส่าห์รีบมาไหม รีบมาปุ๊บ
นู่นไอ้มานน่ะ
นู่น ไอ้เต้ยโทรตามอีก ให้ไปขับรถมาให้อีก ก็เลยต้องเตลิดไปประโคนชัยอีก โอ้ยตายตายตาย
เบียร์มันน้อย
ไม่ไหวแล้ว
พี่ตีหน่อย
เอาเบียร์แล้ว เหล้าไม่เอาหรอก
เปิดเปิด
โอ้
ไปแล้วจังแล้วแมนครับเกี่ยว
ซอยจุไหม
ไลจัดไปครับผม เบียร์ไลฟ์สดตอนวาง
โอ้ นายเต้ยล่ะ
มีเวลาไลฟ์ให้พี่น้องดูไหมครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูก็ได้ครับ
นะพอพอเรามาเนาะดูรายการ
ยังไฟระบบไฟอยู่ครับพี่น้อง
ดูพี่เก่ง แกเหยียบรถเต้ยมาแบบควันดำเลยอ่ะ
โอ้ถ้าแซงรถเจเต้ยได้ผมแซงมาแล้วถ้าผมจำทางได้
รถวิ่งดีไหมเต้ย
เหยียบแพ้แพ้แพ้
เร่งเบาเลยใช่ไหม
ผมเหยียบตามอ่ะ
ของผมมันหนัก
ร้อยยี่
เร่งผมมันหนักรถผมอ่ะเดี๋ยวจะให้
ตอนตอนเสียเต้ยเลี้ยวเข้าประโคนชัยอ่ะ
ผมมันเห็นเลยไอ้หมาเอ้ย
เสียเต้ยเลี้ยวเข้าประโคนชัยผมจับไม้ร้อยยี่
เดี๋ยวจะมือครับขวางหน้า
ตอนตอนที่เข้าประโคนชัยแล้ว
เต้ย
มาจากไหนคะพี่มาจากไหน
มาจากละหารทรายครับ
ที่บอกว่าอยู่ไออะไรนะ ถึงอะไรนะ
ถึงยายแย้ม
ยายแย้มนะสามสองชั่วโมง
ตั้งนานยังไงนุ่น ไปรับไอ้เต้ยอยู่ประโคนชัยอีก เออ
ควันควันมันไหล ควันมันไหลมาขาวๆ
ว่ามันใหม่
พอ
รถเก๋งไทยสีแดง
นี่ดิ เต้ยคนสองดำ เต้ยคนสองดำ เก๋งสีแดง ตามมาอ่ะอูชายใหญ่ด้วยนี่
ประมาณสามสิบลิตร ถังสิบแปดลิตรสองถังน่ะ ยังไม่หมดนะ ยังไม่พอ บอกบอกมันต้องไฟเผาเลยเนี่ยบอกมันเป็นเกือบเลยมันเหนียว
ต้องรอให้ร้อน
เอาชดแก้วไหม โอ้
เดี๋ยวผมลินก่อน
ลองผมนี่แหละ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนี่นี่เต้ยเอาแก้วมา
โอ้กินนั่นบ่ อะไรนั่นน่ะ เบลน
ว่าไม่ไหวเนาะ แก้วหมด ปลาเห็ดหมดแล้ว เอา
เอาเบียร์
ไหล
เต้ยเอาลองหรือเบียร์
ไหน
เฮ้ยผมเอาครับกินเขากิน
ซอยจุซอยจุ
มานั่งกินผิดดิมีไหม มานั่งทั้งผิดไหมไม่เขายังทั้ง
เสียเบียร์ดิทิ้ง
อะไรพี่
ทิ้งเต้ยเลยไหม โอ้ย
รอบแล้วนี่เสียเต้ย
ทิ้งน้องนุ่งเลยนี่
ฮะ
ทิ้งน้องนุ่งเลย ตายเลย ตาย เออ
ใช่ไรหรอเราจะไปขับให้บอกว่าไม่ต้องมาใช่ไหม
นี่
เบียร์
ไปไหนนี่ครับมาแล้วครับ
เนาะเราจะไปขับให้บอกว่าไม่ต้องมาหรอกเออ
อ้าว
เองขับรถแรงกว่าพี่เองมีอะไร เออไอ้นี่
ผมไม่รู้ทาง
กูได้ยินเสียงมาตั้งแต่จากนู่นน่ะ
เออ
ไหนของพี่เก่งอะไร
มามาลูกพี่มา
พอมันรู้ว่า
มามายกแก้วกัน พี่เก่งไหม
อะไร
อ่ะชนแก้วชนแก้ว อ่ะ หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
แต่
ไอ้เต้ยในแก้วเองอ่ะ
ตำจอกตำจอก
จำไปน้ำท่วมได้ไหมล่ะ
ร้อยสี่ร้อยห้าดาวเต็มรถ
เฮ้ย
ยังไง
โอ้ยเมื่อวานนะ
ปลาเราปลาเรา
วานนะอยากจะออกมาจะตาย
ปลาเราไปหาปลาบ่มันนี่
ไปกำลังมา
จริง
ฮะ
เสียตินแกขึ้นบ้านแล้ว
นี่เมนูปลา
แกบอกว่าแกนั่นแล้วมันเหมือนสบายสบาย
ขึ้นบ้านไหน โอ้ยก็รถจอดตั้งสองคันเนาะ
เสียตังค์ไปให้ร้อยหนึ่ง
ผมก็เลยไม่ไม่ได้ออกมา
รถจอดขวางทางทั้งสองคัน
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
นี่นี่กระแดงด้วยนี่
แกขึ้นบ้านแล้ว มันทางนู้นมันก็เละ
โอ้อันนี้ม้วนม้วนโอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งเสือแม่โอ้
เมื่อคืนรถเขาติดกันอะไรเงี้ย
พี่ก็เลยออกทางนู้นอ่ะ
ออกไม่ได้มันเละ
ต่อไม่ได้หรอ ติด
นางที่เรา
เสียเต้ยนั่งผิดที่แล้วนี่ ไม่ไหวเลยนี่
เฮ้ย รับประกันกี่วันวะ
อะไร
รับประกันกี่วัน
อันนี้นะอันนี้แล้วแต่เจ้าของรถเขา
<laughs>
จะเคลมก็เคลม เอาน้ำมันมันรั่ว แกไม่เก่ง ตรงโบ
เดี๋ยวครับ ให้เสียดมเสียดมมาไม่ได้ครับเสียดมคุม
เออ
ทำรถเกี่ยวอยู่
เสียดมไปไหน
คุมลูกน้องอยู่รถเกี่ยวไง
คุมลูกน้อง นึกปันนี่ก็ยังทำนะ
เขาเล่งจับรถผมยังไม่ได้ทำเลยนี่
โอ้ย เฮ็ดบาปแท้
เสียแตด
นึกปันนี่ไหม
คุณครับ
ไหนโซโล่ไปไหนแล้วเมื่อกี้ กลับบ้านหรือเปล่า
ว่าแม่นเขาโอ้คุณเฝ้าไปลงคลิป
แบบแบบ
ไหน
ร้อยไปลงคลิป
อ๋อฟ้าไปลงคลิป
เปล่าลงคลิปนั่นนั่นไรครับ
เอารอจะผมลงคลิปด้วย กินอิ่มก่อน
เขา ยานมูลปุยเรื่องแรกโอ้ขาดดินด่วนครับดินด่วน
ดูไปกินมาเลยดอกลงคลิปอ่ะ
ดินด่วนไม่ได้มา
ไม่ว่าง
แกไม่บ้างครับ
แกมาไกลดี มานี่แกก็ต้องกลับร้านใส่
อ๋อ
แกก็เลยไม่มา
สงสารคนแก่แกเมาแล้วแกขับรถยาก
วันนี้แกยังไปนอนอยู่ในเบาะอยู่อู่ชายใหญ่งี้แหละ
ทำไมนอน
เพลีย
สงสัยเมื่อยป่ะ
ตากฝน
อืม
หลับคาไอ้มันจะมีเบาะรถอยู่ตรงท้ายลาดไหม
อืม
หลับอยู่นู่นแหละ
พี่เก่งเด้ไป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 
อืม
ไปไปพี่เก่งไปไปไปอยู่นั่นแหละ
ไม่ไปยังไงโทรหาแกงนานแล้วเนาะ
โอ้ ไอ้รถก็ทำยังไม่เสร็จ ไปไปไปอยู่นั่นแหละ ตายเลย
ไม่ป้ายังไง คนหนึ่ง บอกว่าสาวมารอ เช็ดหาจนแล้วเนาะ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
อืม
ใคร
พี่เก่ง
นะ
อืม
เขามารอตั้งนานแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ถ้ากำลังต่อไฟอยู่เนี่ยไฟเลี้ยวจะเป็นไฟท้ายไฟท้ายจะเป็นไฟเลี้ยวเลย
ต่อผิดนะ
ต่อผิดต่อถูกเลยใจมันไม่ได้อยู่นั่นไง
แก แกไม่ได้ทำอะไรเลยดิเดินวนรถเดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ
เดินเป็นมาเหยียบขาเจ้าของด้วย
เออ ไอ้ถือสเปรย์แล้วก็ฉีดอยู่นั่นแหละ ฉีดสเปรย์อยู่นั่นแหละ โอ
เอาฟิว้อะไรนะเอาฟิวใส่กระเป๋ากางเกงกับว่าฟิว
โอ้ยบอกบาปเราพูด
ตายตาย
หาย
ไปทางไหนเลยล่ะคน
เอาไปไหนแล้ว
บอกท็อปบอย
ไปทางไหนแล้ว
เสื้อแดงเนี่ยเยอะเอฟ
เขา น้ำ
ซี สับเปลือ เอฟ ซี เสื้อแดง จัดไปครับ จัดไป
เอาล่อ
ไปหาสาว
เอาล่อ
แฟนหน่อยครับเยอะเดี๋ยวรอชมนะพี่น้องนะ
เจ้ากินเขาเราบ่
โอ้กำลังลงคลิปอยู่นั่น
อืม
กำลังอักลงคลิปอยู่นั่นน่ะ
แมน บ่มีผู้ใดท่านสอรอดหรอก
อืม
ดูอะไรดูว่าใครใครจะดูเสื้อแดงใคร
ข่าวสารฉับไว พี่น้องพี่น้องกันกันละ
แดง
ฮะใครใคร
ฮะ
ใคร
พี่น้องพี่น้องมันกันละ
เออใครใครเออ
เอ๊ะ
พี่เพ้ออะไรวะคนไทยบอกได้ยิ้มปั๊บปั๊บปั๊บแรงขันในบ้านเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็โทรไปกวนไหม
รถเข้าเวทเลย
เขากำลังจะมุ่งหน้ามานี่โทรไปหาอีก
คืนนี้เสียท็อปนอน รีสอร์ท
ได้
พี่
บ้านเบาหยอดนี่แหละครับ
กลับได้กลับไปอีกป่ะ
ก็ออกมานู่นก็ไปประโคนชัยเลย
เอาเราไปดูผมต้องโทรหาพี่จินว่า
เป็นว้าอย่าปาก
ผมนี่แหละโทร
ทำไม
ตอบแน่สายเหลือง
บอกมัน
ฮะ
บอกว่าพี่ตินกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ผมโทรบอก
ข้างบนพี่น้องเพื่อนนะคืนนี้เสียท็อป
ก็เลยบอกแล้วเองทำไมไม่ให้เขามารับ
น้องสวย
วะ โอ้ย
ผมดู
ไม่ก็งงอยู่ว่าถึงจระเข้มากแล้วทำไมไม่วิ่งตรงจะเลี้ยวไปประโคนชัยครับ
พี่จังเก่งเสื้อแดงใช่ไหม
ก็นี่แหละมารับมัน
โอ้
โอ้ก็ไม่รู้จะโทรบอกยังไงเนาะ
โทรไลน์เข้าอยู่เออเลยเอาตามตูดไป
ถ้าโบกลูกนี่ขาดดีอะ
เอาอย่างเงียบเลยครับอย่างเงียบ
รถเกี่ยว
เนาะ
รถเกี่ยวผมก็เดี๋ยวรอทำรถให้เสียท็อปเสร็จครับถึงจะได้เช็คครับ
ลูกที่สี่
ถ้าโบลูกนี้ขาดดีไม่ต้องสืบรถเสียเต้ย
เตอร์ยี่สิบหกมาไหมนี่สิบสองล้อสี่คันเลย
เดี๋ยวเร่งเร่งทำรถก่อน
เออ
ครับขอนอนในรถครับเดี๋ยว
มาไหมนี่
รอ
เสียตินก็เสร็จทัน
ฮะ
คืนนี้ช่างเก่ง
ทันทัน
เอาหมดหมดเลยอ่ะสิบสอง
นอนบ้านเจแนนครับ
เดี๋ยวเร่งทำรถก่อน
ล้ออ่ะ
สวัสดีครับ
เออ
แล้วกลับไปเร่งทำรถก่อน
สวัสดีพี่ครับผม
มาไหมนี่
คนนะครับเนาะ
เอามาเรียงกันหมดเลย
รถรถแมคโครก็รื้อไปสองคันยังไม่ได้ประกอบเลย
สาวเสื้อ ขาวมีแฟนเลยครับมีแล้วครับ
ไม่ได้เอารถไมคโครมา
โอ้กลับประกอบให้เขาก่อนวะ
เออ
ก็บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เสียทบดูแบบก่อน
สิบสองล้อมา
อ่ะคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
รอยังไม่กินข้าวเลย